เรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็เพราะมีกรรมดีและไม่ดีในอดีตมาส่งผล ท่านให้เราดูจากปัจจุบันไปหาอดีต ถ้าปัจจุบันเราประสบความสำเร็จมีอะไรต่ออะไรนั่นแสดงว่าเราสั่งสมไว้ หรือมีแล้วมันมีการเพิ่มขึ้นแสดงว่าเราก็ทำต่อเนื่อง หรือเรามีแล้วเราเคยทุจริตคดโกงถูกยึด ก็แสดงว่าบาปกรรมนั้น ตามกับ เอาทรัพย์สมบัติเราไป ท่านให้เราดูว่าปัจจุบันมีปัจจุบันก็มีอดีตชาติ มีชาติปัจจุบันก็มีอนาคต ซึ่งเราจะต้องใส่ใจ พุทธเจ้าจึงสอนให้เราเนี่ยทำแต่ความดี แม้แต่ความมีบริวาร แม้แต่หน้าตาผิวพรรณลักษณะท่าทาง ก็ล้วนแล้วแต่มาจากอดีต ถ้าเราเป็นคนที่ไม่โกรธ เรามาชาตินี้ก็ไม่มีศัตรู มีจิตเมตตากรุณา เพราะความโกรธเกิดขึ้นแก่เราแล้วเนี่ย มันทำให้เราไม่ถูกกับคนอื่น ทำให้เรามีศัตรู บางทีจนกระทั่งถึงฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลติดคุกติดตาราง ก็เกิดจากความโกรธ แม้แต่ความโลภมาจากอดีต เราเป็นคนที่ไม่บริจาคไม่ให้ มาชาตินี้เราก็ไม่ค่อยมีทรัพย์สมบัติ เพราะคนที่มีความร่ำรวยเขาก็สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติมากมาย ถ้าเขา ทำด้วยความสม่ำเสมอ ชาตินี้เขาก็จะมีความสุขสบายทั้งชาติ ที่เราไม่มีหรือบางคนไม่มีก็เพราะว่าไม่ได้ทำนั่นเอง หรือความโลภ ความโลภเป็นอันตรายแห่งธรรมทั้งหลาย ความโลภนี่ทำให้เราขาดทุกสิ่งทุกอย่าง เช่นทำให้เราอยากได้ ทำให้เราทุจริตคดโกง ไม่ได้ตามวิธีที่พึงปรารถนา ใช้วิธีทางลัดบ้าง ก็เป็นเหตุให้เราเดือดร้อนได้ หรือความหลงก็ตามมีใครพูดอะไรเราก็เชื่อ ไม่ตั้งสติไม่ยั้งคิด ก็ทำให้เราเนี่ยเสียเงินเสียทองมีความเดือดร้อน ทั้งญาติพี่น้องและตัวเราได้ ก็ให้เราเชื่อบุญเชื่อกรรม แม้แต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีหน้าตาดีลักษณะดีที่สุดในโลก ก็เพราะพระองค์นั้นเป็นคนที่ไม่โกรธ สั่งสมบารมีมีจิตเมตตากรุณา พระองค์จึงมี ลักษณะ32ประการอันครบถ้วน ฉะนั้นเราก็ต้องเดินตามพระพุทธเจ้านะโยม ทรงตรัสว่ากุตโธธัมมังนัปปสติ ผู้โกรธย่อมไม่เห็นธรรม อย่าให้ความโลภความโกรธความหลงซึ่งเป็นอันตราย มาทำร้ายเราได้ เมื่อเกิดขึ้นเราก็ต้องใช้การข่มจิตข่มใจ อย่ามีความผุนผันให้ตั้งสติให้ดี เพราะคนที่มากวนหรือมาโกรธ ก็เป็นศัตรูเก่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาเป็นรูปของคนก็มีที่เราได้เคยทะเลาะเบาะแว้งกันไว้ ถ้าเราไม่ตั้งสติหรือกำหนดรู้ไม่เท่าทัน เราก็จะหลงโกรธตอบเป็นเหตุให้เรามีความเดือดร้อน บางคนถึงกับ ถูกลด ปลดจากตำแหน่งต่างๆปลดจากฐานะต่างๆก็เพราะว่าคุมตัวเองไว้ไม่ได้นั่นเอง เหตุนั้นญาติโยมก็จะต้องมีความตระหนักในเรื่อง ธรรมะเรื่องตรงนี้ไว้